โครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ซึ่งสำนักงานสหกรณ์จังหวัดศรีสะเกษของเราก็จะมุ่งเน้นไปที่บุคลากรของเราทุกคนนะคะ ที่จะให้เขามีความสุขโดยการที่ให้เขารู้จักการแบ่งสรรเวลานะคะ แบ่งปันเวลาไม่ว่าจะเป็นเวลาให้แก่ครอบครัว หรือแบ่งปันเวลาให้แก่การทำงาน เพื่อที่จะให้ทุกคนมีสุขภาพจิตสุขภาพใจที่ดี ซึ่งมันก็จะส่งผลให้ครอบครัวอบอุ่น แล้วก็การทำงานมีความสุขราบรื่นสำราญใจทุกคน
สำนักงานสหกรณ์จังหวัดศรีสะเกษ มีนางบานใจมามาก สหกรณ์จังหวัดศรีสะเกษ เป็นผู้บริหารของหน่วยงาน มีบุคลากรจำนวนทั้งสิ้น หกสิบเจ็ด คน ได้ดำเนินการตามโครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้หลักสี่ประการ สะอาด ปลอดภัย สิ่งแวดล้อมดี มีสุขานิสัย และสมดุลชีวิตค่ะ Healthy Workplace Happy for Life ส่วนที่หนึ่ง การสนับสนุนขององค์กร นางบานใจมามาก สหกรณ์จังหวัดศรีสะเกษ กำหนดนโยบายเกี่ยวกับการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน และอนามัยสิ่งแวดล้อม มีการวางแผนดำเนินกิจกรรม พร้อมทั้งได้สั่งการเป็นลายลักษณ์อักษร และปิดประกาศ ให้ผู้ปฏิบัติงานได้รับทราบ และถือปฏิบัติ
การติดต่อสื่อสาร มีการกำหนดการติดต่อสื่อสารภายในองค์กรอย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีการจัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงาน พร้อมได้แจ้งเวียนคำสั่งให้คณะทำงานได้รับทราบและปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง
การตรวจติดตาม ทบทวน และประเมินผล คณะทำงานของหน่วยงานทำหน้าที่สลับการตรวจประเมินหน่วยงานครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สอง และมีการติดตาม ทบทวน ประเมินผล เพื่อให้เกิดการพัฒนาการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง การมีส่วนร่วมของผู้ปฏิบัติงาน เปิดโอกาสให้ผู้ปฏิบัติงานได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน มีการร่วมทำกิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติ เพื่อแสดงออกถึงความยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ สวดมนต์ไหว้พระ แผ่เมตตา มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ จัดการถ่ายทอดองค์ความรู้ เค เอ็ม และพัฒนางานจากประสบการณ์ทำงาน เกณฑ์สะอาด มีการกำหนดพื้นที่ใช้งานภายในสำนักงานอย่างชัดเจน มีพื้นที่สำหรับการพักผ่อน มีมุมรับประทานกาแฟ พื้นทางเดินสะอาด มีสัญลักษณ์บอกความแตกต่างบริเวณพื้นทางต่างระดับ มีป้ายหน่วยงานและหน่วยงานย่อยที่มองเห็นได้อย่างชัดเจน บันไดมีทางเดินที่เหมาะสม โต๊ะกลางมีอุปกรณ์เหมาะสมและสะดวกต่อการใช้งาน โต๊ะทำงานมีป้ายชื่อสกุล ตำแหน่งผู้ปฏิบัติงาน มีวัสดุอุปกรณ์วางอย่างเป็นระเบียบ มีการเก็บเก้าอี้ทุกครั้งหลังใช้งานมีการจัดเก็บเอกสารเข้าแฟ้มอย่างเป็นระเบียบ มีนาฬิกาบ่งบอกเวลา เครื่องโทรศัพท์ โทรสาร เครื่องคอมพิวเตอร์ เครื่องใช้ไฟฟ้าพร้อมใช้งานอยู่เสมอ และมีการถอดปลั๊กทุกครั้งหลังใช้งาน ห้องพัสดุจัดเก็บอุปกรณ์อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย ห้องน้ำสะอาด มีการระบายอากาศและแสงสว่างที่เพียงพอ หน้าต่างอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานดี มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ทำความสะอาดใหญ่ Big Cleaning Day รอบสำนักงาน ความปลอดภัย มีการจัดทำประกาศ แผนการป้องกันและระงับอัคคีภัย ภายในสำนักงาน เพื่อให้ความรู้เรื่องการป้องกันเหตุอัคคีภัย รวมถึงเรียนรู้การใช้อุปกรณ์ถังดับเพลิงอย่างถูกต้อง และการซ้อมอพยพหนีไฟ จัดให้มีจุดจอดรถยนต์ รถจักรยานยนต์สำหรับเจ้าหน้าที่ และผู้ที่มาติดต่อราชการ สิ่งแวดล้อมดี มีภูมิทัศน์ที่สวยงาม แสงสว่างทั้งภายในและภายนอกอาคาร เพียงพอต่อการปฏิบัติงาน หลอดไฟพร้อมใช้งาน สถานที่ทำงานมีการระบายอากาศที่ดี มีป้ายเตือน งดใช้เสียง รบกวนคนทำงาน มีที่รองรับขยะมูลฝอย มีสัญลักษณ์ป้ายบอกทิศทาง ประตู เข้าออก อย่างชัดเจน สุขานิสัย บุคลากรในหน่วยงานใช้เวลาหลังเลิกงานในการทำความสะอาดและจัดระเบียบโต๊ะทำงานของตนเอง รวมถึงมีกิจกรรมออกกำลังกาย และการเล่นกีฬาหลังเลิกงานอย่างสม่ำเสมอ มีสถานที่เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ข้อมูลข่าวสาร อนามัยสิ่งแวดล้อม มีตู้ยาประจำหน่วยงาน พร้อมทั้งมีการให้ความรู้ การรณรงค์ ลดละเลิกบุหรี่ และบุหรี่ไฟฟ้า มีป้ายห้ามสูบบุหรี่ เขตสูบบุหรี่ แยกเป็นพื้นที่เฉพาะ ทั้งนี้ได้จัดให้บุคลากรทุกคนตรวจวัดค่าดัชนีมวลกาย เพื่อป้องกันความเสี่ยงของการเกิดโรคในอนาคต สำนักงานสหกรณ์จังหวัดศรีสะเกษได้พิสูจน์แล้วว่าชีวิตที่สมดุลไม่ใช่แค่เรื่องเพ้อฝัน แต่คือรากฐานของความสำเร็จที่ยั่งยืน ทั้งในระดับบุคคลและองค์กร เพราะชีวิตที่สมดุลจะเปี่ยมพลังและความสุขจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของทุกวันอย่างแท้จริง